สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีค่ะ วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ค่ะ เป็นโอกาสดีที่ท่านประธานอมรศรีวรสารค่ะ ลงพื้นที่สัญจรค่ะ มาเยี่ยมชมแปลงปลูกนะคะ ที่ปลูกแล้วเนี่ยสองปีครึ่งจะเข้า 3 ปีแล้ว
จ้ะ
ต้นใหญ่มากค่ะกำว่าจอดแล้วค่ะ โอ้โหนะคะ มากับเท่าแก่แมคโครค่ะ ที่เป็นผู้มาใช้แมคโครนะคะ เจาะกระแทกพื้นปูนบริเวณรอบบ้านเนี่ยให้แตกเพื่อที่จะได้ปลูก
ได้ปลูกใหม่
ไม้ห่วงหัวลี่ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ
ต้นโตมากเลยนะคะ
ค่ะ
ไงครับ
จ้ะค่ะ ก่อนหน้านี้เราเห็นแต่คลิปว่าบ้านสวนบ้านของคุณอบเชยนะคะ มีแต่พื้นปูน เสร็จแล้วก็ตัดสินใจเอาแมคโครมาทุบ แล้วก็ปลูก วันนี้มาเห็นนะคะ มีทั้งต้นโตมากนะคะ แล้วก็ต้นโตปกติ ปกติคือ 1 ปี 1 นิ้ว 2 ปี 2 นิ้ว อันนี้ 2 ปีกว่าน่าจะมากกว่า 3 นิ้ว ในความรู้สึกของเราสอง
มากกว่า
มากกว่าค่ะ
นะคะมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราไม่ต้องไปกังวลว่าจะปลูกที่ไหนได้บ้าง ที่ที่เขาเหมาะสมเดี๋ยวเราจะตัดสินใจได้เองเพียงแค่ว่าตัดสินใจปลูกครั้งแรกก่อนเนาะแตกรายงานแล้วค่ะ แตกรายงานแล้วค่ะ <laughs> นะอันนี้เขาเตรียมตัวเป็นสาวละเขาเตรียมตัวสวยละสิ่งหนึ่งที่ถ้าหากเขาสมบูรณ์สุดๆเนี่ยเขาจะมีน้ำยางไหลออกอันนั้นเนี่ยคือเป็นนะเขาส่งบ่งสัญส่งสัญญาณว่าเขาจะเข้าแก่นนะคะ ทีนี้พอเข้าแก่นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือตัวตัวหนอนตัวด้วง ตัวเพลี้ยตัวอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยสำคัญอันเนี้ยเราต้องต้องป้องกันแล้วก็ดูแล กลุ่มอราขาพืชก็ต้องเข้ามาทำงานนะคะ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีแล้วก็เห็นแล้วสุดยอดมากค่ะคุณลุงค่ะ ฝากถึงเจ้าของจริง ๆ หน่อยวันนี้ท่านอยู่กรุงเทพคุณอบเชยค่ะ
อยู่ไสกับมาเด้อต้นไม้จะงามเสีย
สวยมาก โอ้ยหน่อยจะเป็นเอิญ
เจ้าของไม่อยู่แต่ต้นไม้ก็โตค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของไม้ฮวงหัวลี่
ค่ะ เออ
ค่ะ โตทุกต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบบ้านค่ะ
โตทุกต้นเลย
ไปดูกันค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้ ทั้งหมดตรงนี้คือห้าสิบต้นค่ะ
ห้าสิบต้นโตทุกต้นด้วยครับเอาจับ
โตทุกต้นเลย
ฝั่งนี้เลยครับเห็นไหมครับ
เข้าขาแล้วค่ะ ใหญ่กว่าขาอีกค่ะ
โอ้ใหญ่กว่าครับ
ขาแค่นี้นะคะ ต้นไม้อย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
ใหญ่กว่าขาค่ะ
อันนี้ก็เตรียมตัวเข้าแก่นแตกรายงานแล้วค่ะ สุดยอดมากโอ้โห
ต้นใหญ่มาก
งามมาก
สวยทุกต้นเลยค่ะ
สวยทุกต้นค่ะ นะคะ
ตอนตอนที่ยังไม่ได้ใส่อะไรนะ
สุดยอด
อัน
โกร
ทีดีโกรค่ะ
ทีดีโกกับอะไรอีกตัวหนึ่งอะมิโนสองตัวยังไม่โตเท่านี้นะคะ
อะมิโนค่ะ
ยังไม่โตเท่านี้
อ๋อ
อันนี้เป็นพยานได้ แต่แกใส่แบบบึ้มบึ้มบึ้มที่แกพูด
จ้ะเท่เหมือนฝาจ้ะ
เออ
โอเทหมดฝาใส่เลย
จ้ะใส่บัวใส่บัวโฮด
แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลย
โอ
จ้ะ
เปลี่ยน
ค่ะ
้
เลยค่ะนี่คือให้เห็นเลย
ดูดซึมทางรากรดรากเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นเลย เนี่ย
อืม
แกกว่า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 
เราเรียกว่าสร้างฐาน
ใช่
อืม ทางฐานได้เลยโอเค
รดรากเลย ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
มีใครมาบ้างครับนี่ครับ
จะมีใครมาบ้างนะ
มีใครมาบ้าง
<laughs> อ้ออ้อคนดูแล
ค่ะ พี่น้อง
ค่ะ
ป้าอะไรคะ
ค่ะ
ป้าอะไรคะ
ป้าสำรอง
ไม่ไม่
ป้าสำรอง
อืมป้าสำรอง
ป้าสำรองพรบุญจ้า
เป่าเนาะดูแลเนาะเบิ่งทรัพย์สินในเพิ่นเด้อหาสิบต้นกับหาสิบแสน
อ่า อ่าอันนี้นี่ทางนี้ใครบ้างครับข้างหลังนะครับ
จ้า
เอ่อพอเพลงเมืองศรีสุข พนมไพร
อ่ จากพนมไพรก็
ครับ จากพนม
จ้ะ
มาดู
ไพร
ออกบานให้มัน
บ้านดอนเนียดหมู่เก้าครับบ้านดอนเนียดหมู่เก้า
เคยมาดูแล้วครับก่อนจะย้ายบ้านจะไปแล้ว
มันออกน้ำยางแล้วใช่ต้นนั้นมีน้ำยางแล้ว
ใช่ไหม
ดูค่ะ
เออถามมันมองก่อนมันจั่งสิ
โอ้เหรอ แล้วตอนนี้เขาออกอยู่ไหมเนี่ย
ครับเด็กตัวนี้เลยนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยอ๋อโอเค ค่ะ เอาแล้วค่ะ เขาเตรียมตัวเข้าแก่นนะคะ น้ำยางสีดำนี่
แบบนี้บ่คะสีดำ
แมนค่ะ ไม่
ของหนูก็จังซี่แหละหนูว่าอุ๊ยตายละบาดนี้
ค่ะ สีดำนี่หายากนะปกติ
ตกใจ
จริงๆอ่ะเอาน้ำมาล้างปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีแผล
เออบ่
อันนี้คือ
ความความหมายในใจว่า
ค่ะ
สีมันคือบ่คือเพิ่นว่าเนาะ
อ๋อ เหลืองแดงดำดำเนี่ยหายากไม่ค่อยมีค่ะ
โอ้ค่ะ
สุดยอดแล้วนะเนี่ย
เอามาเอาเส้นนั้น
เนี่ยดีมากเลย
อ๋อแสดงว่าพี่ลุงเข้าใจว่าต้นหนึ่งต้องมีสามสีใช่ไหม
เอาไป เอาดึงแล้วก็ฟันเอาเลย
ใช่
ใจเอาไป
แต่ว่าสีดำนี่
ผสมสิวานเขากันได้มัน
ไม่ขึ้นใจเท่าสีแดง จริง
มันมันมันต้องต้องถูกต้องแล้วคือต้องมีสามสีเกรดเอนะท่านนะ
มากแดง
เหลืองแดงดำ
คุยก่อน
เป็นลายเขาน่ะนะ
ๆ จ้า
นั่นแหละเกรดเอ
เขามันจะโดนแบบนี้นั่งมัน
เย่ ค่ะ สุดยอดเลย
โอ้
เดือนหา
ดูรากค่ะท่านประธานค่ะ
ฮะ
เนี่ยค่ะ ที่เอาโกรรถ
โอ้โห เห็นไหมรากเขา
รากโตมาก
รากเขาจะโตพอรากเขาโตแข็งแรงเขาก็หากินได้ง่าย ได้เร็วขึ้นได้มากขึ้น
อีกต้นปลูก
นะคะ
เอามือสางออกไปเลย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ ตรงนี้ค่ะ
นะครับ ถ้ารากโตแล้วเป็นยังไงครับ
โอ้น้ำหนักดีสิคะ
โอเค ตรงนี้หน่อยตรงตรงนี้หน่อยท่าน
แต่หนักอยู่ที่รากค่ะ
ทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ทางนี้หน่อย
อ่ามาแล้วรถครับเอาละครับพี่ไปดู
เอาราคาพืชมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาเขาเขาไม่สบายแล้วเขาป่วยแล้ว เนื้อแตก เนื้อแตกออกจาก ลักษณะอย่างนี้แก่นมันจะแก่นยังไม่ถึงค่ะ วิธีการก็คือว่าขูดพวกนี้ออกหมดเลย ขูดหมดเลยค่ะ แล้วเอา TD Plus
ค่ะ
มาทา เนื้อเขาจะหุ้มเข้ามาใหม่มันถึงจะ
ต้นใหญ่มากแล้วนะครับ
ขนาดเขาโตแล้วเนี่ยเห็นไหมคะความไม่สมบูรณ์คือเขาไม่แข็งแรงเนี่ยเขาป่วยเนี่ยเราไม่รู้เนี่ย
เห็นไหมอะครับ
อันเนี้ยค่ะ
อันนี้เหรอเป็นอย่างนี้ครับ
ผล ค่ะ นี่ไง
มัน
อ๋อ
นี่
มัน
อ๋อ
อ่า
มันล่มหักแต่กี่มั้ง
นี่อันนี้ครับ
ค่ะ ไม่ มันเป็นลักษณะของเนื้อเนื้อตรงนี้แตกอ่ะ
มันแตกค่ะ
ค่ะ มันแตกเนี่ย
เนื้อแตก
ตัวนี้ถ้าถ้ามีเป็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บมันจะขึ้นแก่น
น่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้ว
ค่ะ มันจะเข้าแก่นมันจะยาก
นี่ครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ พวกเนี้ยค่ะ ต้องต้องเลยนะเนี่ย ต้องทำดีๆเลยค่ะ ขูดออกดีๆแล้วก็ทาเขาไหมเนื้อเขาจะประสานเข้าหากันได้ค่ะ มันถึงจะเห็นแก่นค่ะ มาลังซีนี่แก่นบ่อันนี้ว่ามันแก่นมันแมันแก่นเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเขายังเป็น
เนื้อมันอยู่ครับ เนื้อมัน
เนื้ออยู่ยังเป็นท่อน้ำท่อน้ำท่ออาหารเขาอยู่ค่ะ ยังไม่เข้าแก่น อายุเขาจะเริ่มเข้าแก่นที่สามปีสามปีครึ่งเราจะเจาะแก่นดูค่ะ
บ่ผมบ่คิดว่ามันสิเปลี่ยนเร็วปานนี้
ตีไม่ไฟมัน
ค่ะ
ใส่ปุ๋ย
เฮ็ดบ่ให้มันเลื่อยไปมันมาหา
บ่ ตั้งแต่ตอนตอนแล้วบ่ทันได้ใส่ตัวนั้น
แม่นค่ะ อันนี้ก็เป็นแผลได้
ต้องให้มันเลื่อยไฟ
อย่าลอง
ใช่ อันนี้ระวังหน่อย ป้าดูดู ป้าต้องเอ่อเอาทีดีพลัสเด้อนะคะเดี๋ยวอาราขาพืชเราแนะนำเพิ่มเติมอีกหน่อย ดินปลูกทองดีเราด้วยทีดีพลัสด้วย
บอกน้องชายเอาดีพัดมาใส่
ค่ะแมนค่ะ
มันบ่ยากดอกเพิ่นโอนเงินเพิ่นโอนเงินได้ของมีอยู่ราศีเฮานี่
โทรบอกที่ล่ะโทรศัพท์อยู่กับมือ
ค่ะ
เขาบอกมาก็บอกว่าสิไปซื้อ
โอ้โห สมบูรณ์ทุกต้นนะนี่นะ
ค่ะ สวยงามมากค่ะ
สวยงามมากเลยแก
ต้นเลยดูสิครับ
สดใส
แต่ว่าตรงนี้ถ้าหากว่าค้ำเขาอยู่อย่างนี้ปุ๊บนี่เขาจะโตยากเขาจะเกิดแผล
อืม
อันนี้ก็แล้วครับปั๊ม
ต้องเอาออกแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าว่าเขาแข็งแรงกว่านี้หน่อย
ปล่อยไม้ได้แล้วค่ะ
ก็ปล่อยไม้ได้แล้วเนี่ย ปล่อยไม้ได้แล้ว
จ้ะ
โอ้เป็นหยังแล้วคือได้สู้ขึ้นจังซี่เพราะตอนที่แกไม่อยู่มันจะลงแบบนี้เลย
อ่าทำความเคารพ
ฝนช่วงฝนตก
แม่น
อ๋ออ
เด้ ใบมันหนา
คือตะกี้ใส่ไม้ไผ่ไหมจ๊ะ
ทีนี้ สังสังเกตดีครับว่าตรงนี้ครับจะทำให้เขาเป็นแผล
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันยัน มันยัน
อ่าตรงนี้จะทำให้เขาเป็นแผล
ใช่มันยานกัน
เพราะเขาจะอ้วนออกค่ะ
ไม่
ใช่ค่ะเขาจะ
โอ
ดังนั้นตัดตรงนี้ออก้ก่อน ตัดตรงนี้ออกก่อนสัม
อ่าตัด
อันนี้
พังสัมพังว่าเขา
นี่ตัดยอด
อันนี้พิสูจน์ได้เลยนะคะ จากแล้วหดเนี่ย เห็นบอตะกี้มันบ่ยันเด้
จ้ะ
มันจะมันจะชนพอดีเพราะ
อ๋อ
โอ้มัน
แกลดลาดไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ เออ
ซีดีโก
ทีดีโก
ทีริโกรถลาดบริเวณโคนเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลย
ต้องไปทำมั่งอ่ะ
อ้วนออก
อ้วนออก
ค่ะ
อ้วนออกเลย
นี่อีหลีนี่
แล้วต้น
ยืนยันได้เพราะว่านุเที่ยวอยู่นี่ประจำนี่
จ้ะ
โอ้สุดยอดมาก
ถ้าถ้าแกทำทีแรก
อ่า
ใบหนาใหญ่
แกจะแกจะกล้าชนแบบนี้เหรอถ้า
อืม
ถ้าลำต้นมันไม่ใหญ่ขึ้น
อ่า ใช่
จ้ะอ้วนขึ้น
อันนี้ขยายเร็วมากเลย
เออขยะค่ะ
ทุกต้นชนหมดเลย
เดือนเดียวหนึ่ง
จ้า
อ่ะเดือนเดียวเองแป๊บเดียวเห็นเห็น
ใช่ใช่บางคนคิดว่าผมพูดเวอร์ไง
อ่า
ไม่ไม่ไม่เวอร์ค่ะหนูหนูยืนยันให้ได้นี่เห็นไหม
นั่นแหละเพราะว่าที่สวนป่าตาหมอก็มันชัดเจนนะครับหลายคนจะว่าเราเวอร์
เพราะว่าเราสิบ่บ่เฮ็ดส้น
อืม
แล้วสิเฮ็ดรวมๆไปไหม
อืม
นิสัยผมไม่อวยอยู่แล้ว
อืม
ถ้าไม่ดีอะ
อืม อืมอ่ะโอเคเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
นะครับ
<laughs> ขอบคุณเจ้าภาพที่ให้มาเยี่ยมสวนค่ะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ค่ะ
เจ้าของไม่อยู่ป้าดูแลสุดยอด
เห็นไหมเขาเขา
ค่ะปลูกในบริเวณบ้านนะคะ ดูได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะบ่ต้องย่านว่ามันงำเฮือนบ่ต้องย่านว่าสิล่มทับเฮือนด้วยจ้า
อืม
เห็นเป็นโฮมเพื่อน
จ้าใช่ค่ะ
ใช่เป็นร่มนะคะ
จริงๆแล้วกิ่งตรงนั้นตัดชุบชุบชุบเป็นทรงพุ่มก็โอเคส่วนเป็นช่วงหน้าฝนแตก
ค่ะ นะคะนี่คือไอเดียปลูกในบริเวณบ้านค่ะ
ค่ะ
หลายท่านบอกว่าไม่มีที่ปลูกให้ดูตรงนี้ไว้ค่ะเจาะ
ค่ะ
ที่เก่า
กระแทกพื้นปูนนะคะ เพื่อที่จะปลูกนะคะนะคะ ให้รถแมคโครของคุณลุงนิรันดร์
แล้วพืชผักสวนครัวหลายอย่าง
ค่ะ
มากระแทกปลูก
สะสมผสานกันได้
ใช่แล้วก็ปลูกผสมผสานค่ะ
อืม
โหระพาค่ะจ้ะค่ะ
อืม
อีตูค่ะ
มีตัว
จ้ะ
ค่ะ
สีดาฝรั่ง
ในพักแก้ว
มะละกอผักแคลดาวเรือง โอ้เยอะเลยครับ ดูสิครับ
ไปผสมผสานกันไปจ้า
ไป
ดาวด้วย
ป้า ขอบคุณเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณ
มันคือที่สุดค่ะของการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้เราอยากเห็นว่าในบริเวณบ้านเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร มาดูที่นี่ค่ะว่าวันนี้ 50 ต้นจะเปลี่ยนเงินเป็น
อืม ใช่ไหม
บ้านเป็นบริเวณบ้านของเราเป็นเงินได้อย่างไร
รู้เลยใช่ไหม
นี่คือไอเดียที่พวกเราจะต้องตัดสินใจค่ะ